องค์ประกอบที่ แปด จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดตรีบุญญาราม ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครู ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานอย่างเป็นปกติของสถานศึกษา โดยการนำเสนอผลงานการประเมินคุณภาพภายในจากการประเมินตนเอง มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง